สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับอลิซซ่าอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์จีบสาวใน Genshin Impact คือเอาจริงๆอ่ะเสียงที่ผมอัดใน OBS อ่ะเสียงรบกวนมันจะน้อยเว้ย แต่ปัญหาตอนนั้นอ่ะคือผมพูดแบบยังไงอ่ะแบบพูดนิดเดียวอ่ะแล้วเสียงมันไม่ค่อยเข้าอ่ะก็เลยต้องมาอัดแทรกแบบนี้ซึ่งมันไม่มีตัดเสียงไง ตอนนี้แนบตัดต่อไม่มีตัดเสียงโอเคก็เดี๋ยวไปทำภารกิจตะวันบวกกับท้าทายหน่อยแล้วกันอ่ะ
ก็คือความยากจะไปเพราะมันไวดีเฮ้ยจะได้ทำไม นี่ อ่ะซิงชิวปาไปเลย ตึง ไป นี่ไงครับจีบสาว นี่ไง เสี่ยวกระโดดแทงไปโอ้ อ้าวจบแล้วเหรอ ไวไปเดี๋ยวรับของก่อน60เป็นมันเจมแล้วก็
เอาละครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ขอไปหาห้องกันเลยละกันอ่ะจัดไป
เฮ้ยเจอแล้ว ไม่รู้ชายหญิงแต่ขอให้เข้าได้ก่อนเถอะ เข้าได้ปะเนี่ย อุ้ยก็ปฏิเสธก็หากันต่อไป มาช่วยฉันเลยนะ เหลือ20อ่ะ <laughs> ยี่เข้าได้เหรอเข้าได้วะ ชายหญิงวะเนี่ย ตัวเองไม่ให้รักฉัน บ้าบอ ไม่รู้ว่าเสียงยังเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูในตอนตัดต่อแล้วกัน
ก็ว่าเสียงเป็นแบบนี้ไงก็เลยต้องมาเหนื่อยเวลาตัดต่อเนี่ยโอ้ยปวดหัวเว้ย
ดีครับ ดีครับ เอาละเปิดมาแล้วดีฮะ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ วิมอนเลเวลน้อย แตก ไปฮะ เดี๋ยวนะ จากนะครับ <laughs> เป็นไง นี่แหละ skill การบุก ที่แบบไปเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเขาไม่เปิดเสาอะ ถ้าเปิดเสาก่อนวัยรุ่น ตีนะ ไอ้กะ OP มากเลย <laughs> เฮ้ยแข็งอะ มามะ เคเลย เคเลย แค่นั้นเหรอ นี่ <laughs> มาเอาของก่อน เอาของก่อน ซี่ ว่าเอง <laughs> เหี้ยไม่โคตรเกเร เนี่ยห้ามให้มันเจมาเอาไว้เนี่ย มาเร็ว เร็วมาเร็ว ปาดแป๊บเดียว ไป comeback เสา Genshin Impact นี่เปิดเสาด้วย มาเร็ว เปิดเสาเอาแพมันเจมพอเลเวล20นะเราก็ต้องโอ้ยตก ร่วงได้ยังไง บ้าบอก มา ดูเสากันเย้ย เย้ <laughs> เขาไม่ตอบเลยอ่ะ โอ้เขาไม่ตอบแบบเลย บ้านะเฮ้ยเขาก็จะเขาเงียบแล้วเขาพิมพ์แน่นอนพิมพ์ว่าอะไรเนี่ย สวัสดีครับคุณไปคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อ้าวไม่พิมพ์เหรอ ไม่พิมพ์นิ่งแต่เปลี่ยนเป็นโดเอล ไม่ อ้าวผุดแร่ เขามาผุดแร่ ปิ้ง 25,000 โอ้อายากะเอ้ย <laughs> มอนก็แค่ขี้หมา ไป โป๊ะ <laughs> ร้อนไหม หาเรื่องชวนคุยก่อน ร้อนไหม ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม เฮ้ยเขาไม่คุยเลยอ่ะ ใจร้ายยัง ตี้นะ ไปอายากะ หนาวอ่ะ เย้ย มา กอดกัน <laughs> มากอดกันมา ถ้าหนาวเอาเปิดกล่องไปซะ นี่อ่ะ แบบเขาเปิดถึงเย่ยังไงก็ น่าจะไม่เอาจริงด้วย ไม่ถึงแล้วแต่ว่ายังเปิดไม่สุดนะเพราะน่าจะขี้เกียจไอ้ส่วนนี้ก็ต้องรอเนื้อเรื่อง มากอดกัน เขาไม่เล่นด้วยหรอ งอ เล่นได้เปล่าฮัลโหล เล่นหน่อยเพื่อคอนเทนต์ ตีเลย จุก เขาไม่เล่นด้วยอ่ะ ให้ตายแต่คนดีทำไมเธอถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย เอาล่ะระหว่างที่เราจะไปหาห้อง ใหม่ ได้เวลา คามุยหนีไปก่อน <laughs> เดี๋ยวไปทำ quest ประจำวันแป๊บ เอาล่ะทุกคนซึ่งวันนี้มันก็มี โบนัสคูณ2เท่านะ มันใช้เรซินธรรมดานะไม่ได้ใช้เรซินอัดเม็ด เอาล่ะได้เวลาไป ฟาร์มของกัน ก่อนจะเข้าไปหาเหยื่อรายต่อไป คนเมื่อกี้เขาไม่เล่นด้วยอะเศร้าเลย
ผมต้องตะโกนเลยว่าหนานี้
แรงแค่ไหนถามใจเธอดูว่า
โอ้เข้าดิสมาได้ปะ
แป๊บแป๊บอัดคลิปอยู่
คลิปเชี่ยอะไรวะมึงกลับไปทำ YouTube แล้วเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
โอเคไปเดี๋ยวไปต่อจีบสาวต่อใน Genshin หาวัสดุสองชิ้น ได้ตายเถอะบวกมอนอีกแล้ว โอเคก็เสร็จมาละเนาะเป็นประจำวัน เอาละตอนนี้ก็หาห้องกดที่สอง มีหวังว่าน่าจะไม่เจอ ไป ก็เจออีกดี เจอละทุกคน ท่านไวเด เข้าได้เลย โหลดไป อ่ะ เข้าปุ๊บโดนเตะออกปั๊บ เป็นอะไรที่น่าเศร้า
ก็ตามนั้นแหละครับ เข้าปุ๊บโดนเตะปั๊บเลย
สรุปคือนกหนักมาก เอาละครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe สับริลิ้นพัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ทำนานแล้วบางทีก็แบบพูดแล้วเสียงมันออกหลงๆแบบเบาๆบ้างก็ เนาะ <laughs> ก็ไม่ได้พูดคนเดียวมานานละโอเค ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้ากับคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งวันนี้ก็ นกไปเต็มที่ละมึงเอ้ยบายบายครับผมจ้าเอง
ここだ。